สวัสดีค่ะ แฟนคลับอีเขียวโสสุดเนาะค่ะมื้อนี้อีเขียวค่ะมีโอกาสมายามเฒ่าพ่อค่ะ เยี่ยมยามถามข่าวพ่อบังเกิดเกล้ากับพี่สาวค่ะ แล้วก็สิมาเบิ่งของของเพิ่นที่สานไว้มีของมีอ่าเบ็ดตกปลามีกระต่าบ้านของเฮาหรือว่าหลายๆอย่างที่เฒ่าพ่อเลาสานค่ะ เป็นเป็นความมักความชอบเป็นชีวิตของผู้เฒ่าอีสานบ้านเฮาค่ะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะสิไป อ่าเบิ่งเฒ่าพ่อชวนพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันค่ะ ค่ะ ช่วงนี้มาฮอดเฒ่าพ่อแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือพ่อค่ะ พ่อบังเกิดเกล้าเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ อันนี้พี่สาวค่ะ พี่สาวอยู่ดีสำบาย
อืม ดังช่วง
<laughs> เอาคือเฮ็ดหน้าซั่นบ่แม่นร้อนบ่เนาะ <laughs> เห็นน้องเห็นน้องมายามแม่นแม่นตื่นกล้องหรือแนวใดค่ะ สิมาเบิ่งของแหมพ่อหลายบ่ของสานไว้น่ะ
หลาย
หลายแม่นบ่เฮ็ดไว้ใช้หรือว่าเฮ็ดไว้ขายคือเก่านั่นบ่
ขายคือเก่า
เอาคันซั้นพาลูกไปเบิ่งตั่ว
ไป
จ้ะ <laughs>
ไป
ไป
อันนี้อันกะต่าค่ะกะต่าเลาสานไว้สานไว้หลายแต่ว่าขายเบิดแล้วค่ะเหลือสองเหลือสองเท่านี้ล่ะ <laughs> เหลือสอง
หกเจ็ด
วันนี้มันหวดหวดนึ่งข้าวบ่พ่อ
แปด เก้าสิบ
เอ้ยใส่ตู้กับข้าวไว้อย่างดี
สิบแปด
มีฮอดมวย ขายอันละเท่าใดล่ะ
ใบเลยสี่สิบ
อันมวยอันนี้บัดนี้มวยนึ่งข้าว
โอ้หมวยบ่ขายของเจ้าของ
โอ้เฮ็ดไว้ใช้ซื่อๆเนาะ
ใส่เจ้าของแทนไว้นี่
โอ้บัดนี้ของอยู่ทางใดบัดนี้ของ
ของอยู่พุ่น
เอาไปไปเบิ่งซั้น
ไป
อันนี้มันนั่นแม่นแม่นเครือบักบวบบ่เนี่ยนะ
บวก
เครือบักบวบ <laughs> โอ้โหมันคือขึ้นสูงในยามกินสิบ่ได้สอยเอาติ อันนี้
เบ็ดเป็ดตกปลา
เบ็ด เบ็ดเฮ็ดไว้ใช้หรือไว้ขายอะพ่อ
ไว้ขาย
โอ้ไว้ขาย เพิ่นเพิ่นซื้อจั่งใดล่ะอันละจักบาทขายอันละจักบาท
อ่า ช่วงละ สี่บาท
สี่บาท
พร้อมใส่
พร้อมใส่ได้เลยค่ะเบ็ด
หมานขนาดเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ว่าเธอถึกป่าได้รถ
พร้อมใส่ค่ะไปไปเบิ่งของบัดนี้ โอ้อันนี้ อันนี้แม่นของใส่แล้วแม่นบ่นี่
ของใส่แล้วเนี่ย
โอ้ของใส่แล้ว
ของใส่แล้ว
<laughs> เออนี่บ้านเกิดอีเขียวพี่น้องค่ะเบิ่งวิถีชีวิตบ้านๆอีหลีนี่มีฮอดราวตากผ้า
เดี๋ยว ตรงนี้ไหปลาร้าเนี่ย้
โอ
ตรงนี้ไหปลาร้า
นี่บ่ของเฮ็ดไว้ขายเนาะนี่เนาะ
เออนี่แหละสมเพชรไว้ขายได้
เฮ็ดไว้ขาย
อันนี้ใส่แล้วบ่ขายได้
เออนี่อันอันอันน้อยๆจั่งซี้มันอันละจักบาทล่ะนี่นะ
เนี่ย
เออ
จะเรียกครูละห้าร้อย
คู่ละห้าร้อย
อ่าที่
อันนี้แม่นหยังบัดนี้
กระโชกซาปาเลย
กระโซ่ซาปลา
เออกระโบกเอิ้นกระโชกเอิ้น
เออ
ที่กระบุงโบราณ
เออกระบุงโบราณ
ใส่ใส่ปลานั่นซุ่ม
โอ้ อันนี้ก็ใส่ใส่ใส่สานเอาเองเด้นี่เนาะ
สารเอง
โอ้ อันนี้บ้านๆเฮาอีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้จัดแต่งสถานที่อิหยังนี่คือ คือ
ตรงนี้ไหปลาร้านะ
เออ อันนี้มีสอบทาน อันไหปลาร้า <laughs> แบบบ้านๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ขึงเนาะนี่เนาะ
เออ
ขึง โอ้คือสิแม่นเหลือเขาจะมาซื้อค่อยได้ใส่นะนี่เนาะ
โอ้ย ต้องเอามาเสื่องไว้ด้วยเลย
<laughs> บ่ซั้นเบิดติ
ไม่ไม่นี่เนี่ยมันของเก่านี่เนี่ย
โอ้
มันเก่าเก่าคว้างคว้างเลยคว้างกันดีเลย
นี่พ่อบังเกิดเกล้าเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้น้อยๆนี่อายุเท่าแปดสิบห้าแล้วบ่แม่นบ่ปีนี้
แต่ที่ผ่านแล้ว
โอ้แปดสิบห้ามื้อนี้บ่ได้มาพ้อนั่งสานของสานไซเนาะเพราะว่าคาน อันเฮ็ดธุระ
เสาสารเสาสารผักหวานนี่เด้
โอ้ เดี๋ยวคันมีโอกาส ค่อยสิ มาถ่ายทำตอนเฒ่าพ่อนั่งสานของ โอ้ มีความสุขเด้นี่เนาะ กะว่าสิเซาสานง่ายบ่ล่ะวะจนกว่าสิสานบ่ไหวพู้นติ
พูดตัว
เออ เอาเอาเลือกเลือกอันงามๆให้ลูกดูคู่ละห้าร้อยน่ะเอาคู่หนึ่ง
นี่งามคือกันหมดเลยกว้างอ่ะ เนี่ย
นี่แหละค่ะ อีเขียว ได้แล้วของสองหน่วย ค่ะ <laughs> สิไปไว้ตึกสะดุ้งกะ ค่ะ ฝาก ชื่นชม ฝีมือผู้เฒ่านำกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เจ้าของของเพิ่นก็มานั่งแล้วมีความสุขกับการสานของค่ะ แต่ว่ามื้อเพิ่นสานน่ะอีเขียวบ่ได้มาค่ะ ก็เลยมาซื้อเอาเลยค่ะ ให้อีพ่อก็ อยู่ดีมีแฮงค่ะ เอาฮอดร้อยเด้อพ่อเอ้ยอายุ <laughs> ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอีเขียวเนาะค่ะเนาะค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ